โอ้ อะไรวะเนี่ย นี่เป็นที่ไหนวะเนี่ย มันอยู่คนละโลกป่ะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย ที่ไหนวะ ไม่เคยเห็นมาก่อน <gasps> โอ้ย โอ้ มันนอกฟ้า อะไรวะเนี่ย โคตรสวย โอ้ my god ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เป็นช่างสวยงาม โอ้ ถ่าน มันเหล็กนะ เออ เนี่ย ไอรอน โอ้ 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 อะไรวะเนี่ย มีด้วย โอ้ โอ้ย เหล็ก โคตรแบบ โคตรแบบ ยุกดึกดึก มันดึกดึกดึกบันจักเลย มัน ความสวยงามมันคืออะไรกัน โอ้ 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 ตะลึงไม่หยุดเลยอะ อะไรกัน เต็มไปด้วยความตะลึง โอ้ my god ไหนดีวะเนี่ย บล็อกนี้มาได้ไง นี่มันที่ไหนวะเนี่ย มันมี โอ้โห ลึกไปเลย โอ้โห โอ้ โคตรแบบอลังการ โอ้ โคตรสวย ไม่เคยเห็นอะไรสวยขนาดนี้มาก่อนแล้ว ต่อไปโอเคไป เอ้า หายไปไหน เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะไปไหนของมันนะ ไปไหนวะ โคตรสวย อยากผู้ช่วยมาเจอจังเลยอะ ผู้ช่วยเหล็กโคตรเยอะ ที่ไหนวะเนี่ย ไม่เคยมี รู้สึก มันมีด้วยแบบนี้ไหมครับ มันมีสัตว์ประหลาดอะไรมาขุดถ้ำไว้อะ อุ้ย อุ้ย แบบดูตอนมืดๆ โคตรสวยเลยทุกคน เพิ่งรู้มันเนี่ยครับ มีอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย จะตายแล้ว โอ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว โอ้ย กินแป๊บ โอเค โอ้ย โคตรเนี่ย โคตรสวย โอ้โหทานไม่ใช่เล็กเล็กเล็ก โอ้โห โคตรลึกเลยอ่ะทุกคน โอ้ มันต้องมี diamond แน่นอนอ่ะ ตักไปเลย นี่มันอะไรกันวะเนี่ยโคตรอลังการ ไม่ขับมีอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะ มันโคตรแบบใหญ่อลังการมากเลยอ่ะ โคตรแบบโคตรโคตรเลยอะทุกคน มันโลกใบใหม่หรือมันโอ้โห รู้สึกหลงอะรู้สึกหลง เดี๋ยว นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย มันใหญ่มากมันใหญ่ โอ้โหมันก็เมืองจริงๆเนี่ยโอ้โห โอ้ my god อะไรกันเนี่ยโอ้ย ทานกูแล้ว ไม่ไหวแล้ว คุณแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่อะไรแล้วนะรู้สึกสับสนแล้วโอ้ เจอไปพวกก็ปวดหัวเลยครับสวยๆขนาดนี้ ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหมแค่นี้นะ มันโคตรจะสวยเลยทุกคน ผมจำทางทำทางแล้วนะว่าทางอยู่ไหนอะ เดี๋ยวหา diamond ก่อน <gasps> diamond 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 โอ้โหโคตรเยอะ อุ้ย โอ้ยก่อนจะไปดีที่มา ใส่เหล็กเข้าไป ระหว่างนี้ขุดไปก่อน โคตรยาก โคตรคุ้ม และโคตรจะดีเลย มีอีกไหม มีอะไรไหม มีอีกไหม มีไหม ไม่มีละ ไม่มีละ แค่นี้ แค่นี้ โอเค แล้วก็ทำเป็นที่ขุด ไดมอนด์ อุ๊ย ไดมอนด์ โอเค เฮ้ย เฮ้ย โคตร โคตร โอ้โห achievement ขึ้นแล้วเหรอวะ อึ๊บ เก็บ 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 เอานี่ไปเลย ดูก่อนของเอาได้ไหม เอาละ ได้ครบแล้ว แล้วก็ตายอย่างไร ตายอย่างสมเกียรติ ตายอย่างมีเกียรติ โอ้ โอ้ย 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 ว่าไงพวก เราไม่ได้เจอกันนาน นะ ก่อนรู้ผมก็จะว่าจับจากของคลิปละ ผมก็ตั้งชื่อมันไปก่อนแล้วกันนะ ก่อนจะไป ผมจะชื่อมันดีอะไรดีวะ ชื่อว่าอะไรดีวะเนี่ย ไอ้ด้วนแล้วกัน <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะ แต่มันก็ดูมันแขนมันด้วนอย่างเงี้ย ไอ้ด้วน ไอ้ด้วนเอ๋ย ไอ้สมไม่สมประกอบ ไอ้ขาหาย ไอ้ขามันประกอบดี ไอ้ขาพวง ไอ้หน้าขึ้นเสี้ยว <laughs> ขวดบุหรี่เลย เอาละ ไอ้ด้วน เออละ พวกเรามาจบคลิปเนี่ยก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยกันนะ ไอ้นี่นะ ต้องฝากเนื้อฝากตัวก่อนดีกว่า เออ โอเค ก็อยู่บ้านฉันก็เฝ้าบ้านกันนะ เป็นหมาเลย เออ ก็ทำความรู้จักป้าเพื่อนเพื่อนแถวๆนี้กัน เพื่อนข้างจะเยอะนะ ก็ล่างๆก็เคยเล่นกับเขามั่งนะ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ เออ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ก็กดไลค์เพื่อให้ไอ้ด้วนเนี่ยมันมีแขนกลับบ้างนะ เออ ไปคุยกับหนูก็ได้พวก เอาล่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ละ ที่ผมบอกว่าไปก่อนละ